ลุงก็ขอขอบคุณทีมงานบิ๊กเกรียนนะครับ ที่เอายาและชุด เอามาให้ช่วยทางวัด ก็คือทางลุงก็จะดูพิจารณาแล้วก็จะไปช่วยชาวบ้านเผื่อบ้านไหนเขาเป็นแล้วเขาติดเอ่อกักตัวอยู่อะไรอยู่ ลุงก็จะขออนุญาตเอาของพวกนี้ไปช่วยเขาต่อนะครับ อ่าผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ร่วมกันบริจาคมาของทีมงานบิ๊กเกรียนนะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะครับ ขอให้พ้นไปด้วยกันนะครับ เพราะทุกคนก็ไม่ทิ้งกันและช่วยกันมาตลอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
โยมคือตามเจตนารมณ์ของลุงต๋อยเนาะสัปเหร่อใจสู้ของเราเนี่ยเขาจะไม่ขอรับเงินส่วนตัวเลยทุกชนิด แต่หากใครอยากจะมาร่วมบุญกับลุงต๋อยลุงต๋อยขอฝากเลขบัญชีอันนี้ เพื่อเอาไว้ซ่อมเตา จริงๆอ่ะตอนเนี้ยในแต่ละวันอ่ะมันมีศพถึงเจ็ดถึงแปดศพเลยที่จะติดต่อเราเข้ามาเผาแต่ทางวัดเรา และทางลุงและทางเตาเนี่ยเราเห็นว่ามันมัน มันรับไหวอยู่แค่สามถึงสี่ศพไม่เกินตอนนี้เพราะว่าเตามันกำลังจะพังเราจำเป็นจะต้องประคองเตา เพราะถ้าเตาพังเนี่ยมันใช้เวลาสามถึงอ่าหนึ่งเดือนโดยประมาณ ในการซ่อมเท่ากับอีกเจ็ดแปดสิบศพเนี่ยจะไม่มีที่เผากัน ลุงเลยว่าเอออยากรวมทุกคนเนี่ยให้เป็นสะพานบุญใครที่จะ ให้เงินลุงส่วนตัวมีติดต่อเข้ามาเยอะมากแต่ลุงขอยกเงินทั้งหมดเนี่ย มาเป็นทำบุญใหญ่เป็นสะพานบุญใหญ่เรื่องการซ่อมเตาเอาเนี่ยครับคุณโยมดูเตามันเริ่ม เตามันมาเริ่มพังตอนที่ตอนที่เราเริ่มจะเปิดรับโควิดช่วงแรกเนี่ยมันมันหนักมากช่วงแรกแล้วมันเผาต่อเนื่องกันมาแล้วเตาเรามีสภาพที่เราใช้มานานไม่ต่ำกว่ายี่สิบกว่าปีแล้ว มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเนี่ยถ้าเหตุการณ์มันยังไม่ลดลงเนี่ยมันพังทลายแน่นอนคุณโยมยังไงก็พัง ยังไงก็ฝากอนุโมทนาบุญเนาะเป็นทุกท่านเป็นสะพานบุญด้วยบัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะ และบัญชีนี้ไม่สามารถไปทำอะไรเกี่ยวกับในวัดได้ใช้สำหรับการซ่อมเตาโดยเฉพาะตอนเนี้ยอย่างโยมลุงต๋อยเนี่ย บอกเลยว่าเราไม่รับศพที่ปกติ ศพที่ว่าไม่ได้เป็นโควิดมาเราไม่รับให้ไปวัดอื่น ตอนนี้เราจะช่วยผู้เดือดร้อนก่อนก็คือผู้ที่จะขาดแคลนทุนทรัพย์ผู้ที่ติดเชื้อโควิด ทางวัดเราจะรับเฉพาะตรงนี้ณเวลานี้
ใครบริจาคน้ำมันได้ก็ให้มาบริจาคนะ เพราะว่าตอนนี้ลุง ไปฉีดวัคซีนมาก็ยังไม่ฟื้นก็ยัง พูดไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยนั่นนะก็คือ ก็คือใครใครจะ บริจาคน้ำมันก็เข้ามามาทำบุญได้เลยนะ โดยค่าน้ำมันเนี่ยจะไม่มีบัญชีอะไรทั้งนั้น จะให้เข้ามาทำบุญที่วัด แล้วก็มาใส่ตู้เพื่อจะเอาไว้ซื้อสำหรับศพบางศพที่ช่วยเขาได้ก็ต้องช่วยเขาทุกศพ นะตอนนี้ลุงลุงขอแค่นี้ ครับผม
โมทนาบุญเนาะผู้ที่จะมาร่วมบุญกับทางวัดสุทธาวาสแล้วก็ของลุงต๋อย ฝากไว้นิดนึง ถูกต้องต้องมาก่อนถูกใจสิ่งที่ใช่มันต้องมาก่อนสิ่งที่ชอบเพราะถ้าเราทำถูกต้องมันก็ใช่แล้วเราก็จะถูกใจแล้วมันก็ชอบเจริญพร
สิ่งรื่นรม มใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม สัตว์โลกที่โศกสมดับระทมด้วยพระธรรม